สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะคือทาร์ตช็อกโกแลตค่ะ ซึ่งตัวฐานทาร์ตสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายเพราะว่าเราจะนำเอาแครกเกอร์เนี่ยมาบดแล้วก็ผสมกับเนยแล้วก็ค่อยขึ้นรูปเป็นตัวฐานทาร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย เราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบในการทำฐานทาร์ตของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเนยเค็มละลายค่ะ 60 กรัม สามารถเปลี่ยนเป็นเนยจืดได้นะคะ แล้วก็มีแครกเกอร์ค่ะ แปดสิบ กรัม วัตถุดิบของฐานทาร์ตเนี่ยมีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นเองนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูวิธีการทำฐานทาร์ตกันค่ะ เราจะนำเอาแครกเกอร์เนี่ยนะคะมาบด บดให้ละเอียดนะคะ แต่ว่าละเอียดมากละเอียดน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่าก็อย่าบดให้หยาบเกินไป เพราะว่าถ้ามันหยาบเกินไปเนี่ยเวลาเรานำไปขึ้นรูปนำไปกรุลงพิมพ์แล้วเนี่ย เวลาที่เขาเซตตัวแล้วเวลาเราดึงออกจากตัวพิมพ์เนี่ยมันจะแตกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความละเอียดที่ พอดีพอดีนะคะ อย่าให้มันหยาบจนเกินไป อย่างเราเนี่ยชอบให้มีความเป็นเกล็ดเล็กๆอยู่ เราก็จะใช้สากเนี่ยค่อยๆทุบนะคะ เราจะไม่ได้นำไปปั่น แต่ถ้าหากว่าใครชอบให้ละเอียดมากๆเลยแบบเป็นผงแบบเป็นผงทุก เท่าๆกันแบบละเอียดเลยเนี่ย เราสามารถนำไปปั่นได้นะคะ เมื่อเราทุบเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ นำเขามาเทใส่ชามผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมกับเนยเพื่อ คลุกให้เขามีความเปียกมากขึ้นค่ะ เนี่ยอย่างของเราอย่างที่บอกนะคะ จะมีความเป็นเกล็ดอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เกล็ดที่ใหญ่เกินไปนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีความเป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆ เวลารับประทานแล้วกัดโดนเนี่ยมันค่อนข้างจะให้ความมีแบบอรรถรสในการกินอยู่นะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ นำเอาแครกเกอร์ที่เราทุบมาผสมกับเนยค่ะ เนยเนี่ยค่อยๆใส่ก็ได้นะคะ เผื่อว่า บางคนชั่งตวงมาแล้วมันไม่เท่ากันนะคะ แค่ใส่เนยลงไปผสมกับตัวแครกเกอร์ให้มีลักษณะคล้ายกับทรายเปียกๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่ถ้าเรานำไปกรุเนี่ย ถ้าแห้งเกินไปมันก็จะไม่ติดกันเป็นฐานทาร์ตขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเปียกเกินไปก็อาจจะใช้เวลาในการเซตตัวค่อนข้างนานค่ะ ให้เขามีความพอดีพอดีแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เราใช้เนยสดที่ละลายแล้วเนี่ยประมาณ หกสิบ กรัม อย่างที่ให้สูตรไว้นะคะ นำเอาแครกเกอร์ที่ผสมกับเนยเรียบร้อยแล้วเนี่ยมากรุลงพิมพ์ได้เลยค่ะ อยากได้ความหนาความบางประมาณไหนสามารถกำหนดเองได้ แต่ว่าความหนาเนี่ยไม่มีปัญหาค่ะ แต่ความบางเนี่ยถ้าบางเกินไป เวลาที่เรานำแกะเขาออกจากพิมพ์เนี่ยเขาจะแตกได้ง่ายนะคะ ทรงเขาจะเสียได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็ต้อง กะความหนาให้มันพอดีค่ะ ใช้ช้อนหรือว่าใช้มือก็ได้นะคะ อย่างในคลิปเนี่ยเราใช้ช้อน แต่ว่าพอหลังกล้องปุ๊บนะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆกดเพื่อที่ว่าให้เขาแน่นๆนะคะ แต่ว่าหน้ากล้องเนี่ยถ้าใช้มือก็จะดูไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ กดเขาให้แน่นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอยากได้ทรงสูงมากสูงน้อยก็แล้วแต่เราเลยค่ะ พอกดได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำเขาไปเซตตัวในตู้เย็นค่ะ ซึ่งในระหว่างที่รอฐานเซตตัวเนี่ยเราก็จะมาทำตัวช็อกโกแลตด้านในกันนะคะ สำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วย นมข้นจืดค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร วิปปิ้งครีม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ หกสิบ กรัม ผงเจลาติน ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา น้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ สามสิบ กรัม แต่ว่าสามารถปรับเพิ่มได้นะ แล้วก็ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัมค่ะ วัตถุดิบในตัวช็อกโกแลตด้านในเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยขั้นแรกเนี่ยเราจะเริ่มจากนำเจลาตินมาแช่กับน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เขาอิ่มตัวค่ะ เวลาที่เรานำไปละลายกับตัวของร้อนเนี่ยมันจะได้ละลายได้ง่ายๆนะคะ เทน้ำลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ พักทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีความเป็น เนื้อแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่เหลว ไม่ ไม่เหลวเป็นน้ำนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราจะเทส่วนผสมของนมข้นจืดนะคะ วิปปิ้งครีม ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ลงไปในหม้อค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ช็อกโกแลตเนี้ยเราไม่ได้เอาไปละลายเลยนะ แค่ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง ซึ่งวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ช็อกโกแลตของเราก็เลยละลายเหลวแบบนี้เลยค่ะ อ๋อ แล้วก็ตามด้วยเกลือด้วยนะคะเพื่อนๆ หลังจากใส่ของพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็คนค่ะ ตั้งไฟ แต่ว่าต้องเป็นไฟอ่อนนะคะ ตั้งไฟอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสมของช็อกโกแลตกับพวกน้ำตาลทรายเนี่ยเขาจะเริ่มละลายเริ่มอุ่นๆนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยสามารถปรับเพิ่มได้นะ สูตรที่เราให้ไปสูตรนี้เป็นสูตรที่หวานน้อยนะคะ เพราะว่าตัวทาร์ตช็อกโกแลตเนี่ยถ้าหากว่าหวานมากเกินไปเราจะรับประทานได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายท้อง ไม่ค่อยสบายปาก ไม่ค่อยสบายคอนะคะ เพราะว่าถ้าเลี่ยนเกินไปเนี่ยมันจะบาดคอค่ะ พอช็อกโกแลตเริ่มละลายนมเริ่มมีความอุ่นขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ หลังจากใส่ผงโกโก้ลงไปแล้วก็ใช้ช้อนหรือว่าใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะ คนให้ส่วนของผงโกโก้เนี่ยเขาละลายดีไม่เป็นเม็ดไม่เป็นก้อนนะคะ ใช้ช้อนเนี่ยบี้ๆเขาไปเลยค่ะ ซึ่งในระหว่างนี้เราก็ยังคงตั้งไฟอ่อนอยู่นะคะ บี้ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มเข้ากันดีแบบนี้ทุกอย่างเริ่มเข้ากันดี โกโก้เริ่มละลายดีนะคะ จากนั้นเนี่ยสุดท้ายเราก็จะใส่เป็นเจลาตินที่เราแช่น้ำเอาไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ละลายคนให้เขาละลายเข้ากันดีนะคะ ซึ่งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังคงตั้งไฟอ่อนอยู่นะคะ สังเกตได้จากช็อกโกแลตของเราเขาจะไม่เดือดจัดนะคะ เขาจะมีความเดือด ปุดบ้าง แต่ว่าไม่ได้เดือดแบบแรงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนค่ะ ก็เมื่อเราคนไปเรื่อยๆจนเจลาตินของเราเนี่ยละลายดีแล้วนะคะ ละลายไปกับตัวช็อกโกแลตของเราเลย ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็คนคลายความร้อนนิดหน่อยนะคะ ให้เขาพออุ่นๆ เราก็นำเขามาเทใส่ฐานทาร์ตที่แช่จนเซตตัวดีแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยแช่เย็นจนเขาเซตตัวดีเลย เมื่อกี้ทำตกไปหนึ่งทีเขาก็ไม่ ไม่มีความแตกนะคะ เพราะว่าเรากรุลงพิมพ์ค่อนข้างหนาค่ะ นำตัวช็อกโกแลตด้านในเนี่ยมาเทลงไปแบบนี้เลยนะคะ เทให้เสมอกับขอบทาร์ตของเราได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมหรือว่าตะเกียบเนี่ยนะคะ เจาะเอาฟองอากาศด้านบนออกค่ะ หน้าทาร์ตของเราเนี่ยจะได้เนียนๆนะคะ แล้วเมื่อเรา ไล่ฟองอากาศออกหมดแล้วเนี่ย เราก็จะนำเขาไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพื่อให้เซ็ตตัว ใช้เวลาจนกว่าตัวช็อกโกแลตด้านในเนี่ยเขาจะมีความอยู่ตัวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยเช่นกันนะคะ บางตู้เย็นถ้า มันให้ความเย็นที่ค่อนข้างช้าหน่อยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ พอเราแช่เย็นจนเขาเซ็ตตัวดีแล้วเนี่ย เราก็นำเขา ออกมาแล้วก็ดึงออกจากพิมพ์โดยค่อยๆดึงออกมานะคะ เอ่อ เราลืมบอกไปว่าก่อนที่จะนำตัว ฐานทาร์ตกรุลงไปเนี่ย เราจะลองพิมพ์ด้วยกระดาษไขหรือว่าลองด้วยแรปแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแรปก็จะง่ายหน่อยค่ะเพื่อนๆ หรือถ้าใครมีพิมพ์ที่สามารถถอดก้นได้นะคะ อันนั้นก็จะเหมาะมากๆเลยในการทำเมนูนี้ค่ะ แช่เย็นจนเขาเซ็ตตัวเราก็นำเขาออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นได้เลยนะคะ เนี่ย เนื้อทาร์ตด้านในเนี่ยมีความละมุนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาที่ดูอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเขาจะอยู่ตัวนะคะ เนื่องจากว่าเขาเพิ่งออกมาจากตู้เย็นค่ะ แต่เวลาที่เรากัดลงไปเขาโดนความร้อนความอุ่นจากตัวเราเนี่ย เขาก็จะมีความละลายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ละลายเป็นน้ำนะคะ มันก็ยังมีความแบบ อร่อยอะค่ะ คล้ายๆกับตัวพุดดิ้งนะคะด้านใน ก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูทาร์ตช็อกโกแลตของเราในวันนี้นะคะ ทำง่ายค่ะเพื่อนๆดูจากวิดีโอก็รู้แล้วว่ามันทำค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากลองทำก็เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ